สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับคลิปนี้ผมจะทดลองใช้ผู้ช่วยนักพากย์ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือแย่ครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่วยแนะนำหน่อยแล้วกัน เราจะมาลองกันกับเกม Sea of Stars ลองไปลุยกันเลยครับ ในเกม Sea of Stars เราจะต้องเลือกตัวละครหลักจากตัวละคร 2 ตัวนี้ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายหลังและไม่มีผลกระทบต่อเนื้อเรื่อง ตัวละครผู้ชายเซลเป็น Blade Dancer ครับ เป็นผู้พิทักษ์แห่งดวงอาทิตย์ ตัวละครผู้หญิงวาเลผู้พิทักษ์แห่งดวงจันทร์ เราจะเลือกวาเลแล้วกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่หอจดหมายเหตุอันยิ่งใหญ่นักผจญภัย ข้าเดาว่าความอยากรู้อยากเห็นคงนำพาเจ้ามาที่นี่ และมันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่ง ข้าคือผู้ดูแลหอจดหมายเหตุ ผู้เป็นอมตะและเชี่ยวชาญในศาสตร์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุ เจ้าอาจจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว หลังจากที่ใช้เวลาหลายพันปีในการรวบรวมเหตุการณ์ต่างๆ จากห้วงเวลาจำนวนนับไม่ถ้วน ข้าก็ตัดสินใจกลับมาที่นี่เพื่อครุ่นคิดถึงทุกสิ่งที่ข้าได้เห็น ในขณะที่ข้ากำลังใคร่ครวญถึงเรื่องราวที่อยู่ในหนังสือและม้วนคัมภีร์เหล่านี้ ข้าก็เพิ่งจะตระหนักได้เมื่อไม่นานมานี้ มันดูเหมือนว่าความเร่งรีบจะทำให้ข้าอาจจะมองข้ามบางสิ่งที่ข้ากำลังตามหา และด้วยเหตุนี้จึงมีเรื่องราวที่ข้าอยากจะกลับไปทบทวนอีกครั้ง เรื่องราวที่คู่ควรแก่การมีพยานรู้เห็น และถ้าหากสายหมอกแห่งกาลเวลายอมให้มีการเปลี่ยนแปลงสักเล็กน้อย ข้าเชื่อว่าแสงแห่งความหวังอาจจะเบ่งบานได้ในที่สุด ดังนั้นไปกับข้าในค่ำคืนนี้ แล้วเราจะได้สำรวจเรื่องราวแห่งการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ไปพร้อมกัน เป็นเรื่องราวซึ่งเต็มไปด้วยเวทมนต์และการหลอกลวง มิตรภาพและความอัศจรรย์ แต่เรื่องราวส่วนใหญ่มันคือเรื่องราวของผู้กล้า เรื่องราวนี้ข้าเชื่อว่ามันจะมีข้อมูลสำคัญในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ The Fleshmancer ทุกอย่างมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานแสนนานมาแล้ว ในโลกตอนที่ The Fleshmancer ก่อความวุ่นวายและยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ ณที่ใดที่หนึ่งบนเกาะเอเวอร์มิสต์เด็กที่ถูกเลือกสองคนและเพื่อนสนิทของพวกเขากำลังฝันเกี่ยวกับการผจญภัย และในขณะที่เส้นทางของผู้กล้ากำลังรอคอยพวกเขาอยู่ แต่พวกเขายังต้องฝึกฝนจนกว่าจะสามารถควบคุมพลังเวทมนต์ที่มีมาแต่กำเนิดได้
พยายามเข้า monster จะแพ้แล้ว ได้เล่นกันสักทีครับ เริ่มต้นมาก็เป็นการสอนระบบต่อสู้ ซึ่งเราก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ ระวังมันกำลังจะไล่เวท
โอ้ยเซลใช้เวทมนต์แห่งดวงอาทิตย์รักษาฉันหน่อย
รวมพลังกันและจัดการมันเลยวาเล และนี่เป็นอีกครั้งที่ผู้กล้าช่วยกอบกู้โลกนี้ไว้ได้
ไอ้ท่อนไม้นี่ก็ไม่เลวนะ แต่อาวุธจริงๆต้องโจมตีได้แรงมากกว่านี้แน่
ส่วนฉันจะเลือกอะไรที่รวดเร็ว ไม่มีใครหยุดพวกเราได้อีกแล้ว ลองจินตนาการดูสิ เราจะเจอสิ่งมหัศจรรย์แค่ไหนหลังจากที่ออกจากเกาะเอเวอร์มิส และฉันอยากจะเห็น The Sleeper
มันคืออะไรงั้นเหรอ
เธอไม่เคยได้ยินเรื่องราวของ The Sleeper เหรอ เรื่องราวของงูยักษ์ที่นอนหลับแล้วพันรอบภูเขามานานแสนนาน ไม่จริงนะ จริงซะยิ่งกว่าจริงอีก แล้วมันก็อันตรายมากด้วย แต่ไม่ต้องกังวลเพราะมันจะไม่ตื่นขึ้นมา ภูเขาแห่งนั้นมีรูอยู่หลายแห่ง เมื่อสายลมพัดผ่านจะทำให้เกิดเสียงดนตรี เพื่อกล่อมให้มันนอนหลับ โว้
ฉันก็อยากเห็นมันด้วยเหมือนกัน
เสียงระฆัง เออรีน่ากับบูเกฟกลับมาแล้ว
เร็วเข้า บางทีเราอาจที่ทันก่อนที่พวกเขาจะไปที่อะคาเดมี่
เดี๋ยว หยุดก่อน
พวกเธอนั่นเอง
ไปเล่นที่ฐานทัพลับมาอีกแล้วเหรอ
พวกเราไปฝึกต่างหาก ผมคิดว่าผมใช้เวทมนต์ได้แล้วละ
งั้นเหรอ มานี่สิ เซล ยื่นมือออกมา แล้วรวบรวมสมาธิ
แล้วเธอล่ะวาเร่ไปฝึกอะไรมาบ้าง
ทุกวันเลย หนูว่าหนูแข็งแกร่งกว่าคุณแล้ว
ฮ่าฮ่าฉันก็ว่าอย่างนั้น ไหนมาลองดูสิ เบามือหน่อย เดี๋ยวฉันจะโดนน็อกซะก่อน ก่อนที่จะได้ไปรายงานกับครูใหญ่
ไม่แล้วนี่ซาว
นักรบผู้ถูกเลือก ถ้าพวกเธอทำหน้าที่เลี้ยงเด็กเสร็จแล้วล่ะก็ ฉันอยากจะฟังรายงาน ได้เลยครับท่านอาจารย์ใหญ่
พวกเราไปด้วยได้ไหมคะ
เชื่อเถอะ พอพวกเธอได้เข้าไปในเซนิตอะคาเดมี่แล้ว พวกเธอจะเริ่มเสียใจ ไปกันเถอะบลูเกส
นี่มันวันพระจันทร์เต็มดวง จริงด้วยสิ อยากลองไปที่ถ้ำต้องห้ามอีกครั้งไหม
เราเคยลองไปแล้วนี่ แต่ฉันเปิดมันไม่ได้
ใช่ แต่ว่าครั้งสุดท้ายเราตกลงกันแล้ว บางทีพระจันทร์เต็มดวงอาจจะทำให้อักขระมันตอบสนองได้เร็วขึ้น ฉันมั่นใจว่ามันต้องได้ผลแน่ และโมเรนจะต้องประทับใจ จนรับพวกเธอสองคนเข้าสู่การฝึกฝนทันที แล้วหลังจากนั้นพวกเราจะได้รับอนุญาตให้ออกจากเกาะนี้ไงล่ะ แล้วถ้าเขาเกิดโมโหแล้วเลื่อนการฝึกของพวกเราออกไปล่ะ ไม่มีทางอยู่แล้ว
ถ้าฉันเปิดมันได้ เราค่อยมาเป็นห่วงเรื่องนั้นทีหลัง
ฉันหมายถึงถ้าฉันทำได้นะ
งั้นเราก็ไปกันเลย เรามาถึงแล้วได้เวลาพักกินขนมก่อน อะไรกันฉันยังไม่หิวเลย
พวกเราเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองนะ
มันจะเป็นการออกผจญภัยไปได้ยังไงถ้าพวกเราไม่แวะกินขนมระหว่างทางแล้วฉันก็ทำของพิเศษสำหรับโอกาสนี้มาด้วยอยู่นี่ไงล่ะ
ว้าว อร่อยมากเลย
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ดีใจนะที่พวกนายชอบ มันเป็นแยมที่ทำจากยางของต้น Celestial Willow นี่มันจะสร้างปัญหาให้นายแน่ ถ้านายไม่ได้เอาไปพูดต่อแล้วใครจะรู้ล่ะ
เอาละแล้วฉันต้องทำยังไงต่อทีนี้
บางทีเหมือนกับที่เออรีน่าบอกฉันไว้ ยื่นมือออกมาแล้วก็รวบรวมสมาธิ เธอทำได้อยู่แล้ววาเล่ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
ฉันทำได้ ในที่สุดฉันก็ทำได้แล้ว แล้วจะเอายังไงต่อ
อาจารย์ใหญ่ต้องได้ยินเสียงระฆังแน่ พวกเราควรรอเขาอยู่ที่นี่ดีไหม เข้าไปกันดีกว่านี่เป็นการผจญภัยครั้งแรกของพวกเรา
อาจารย์ใหญ่จะได้รู้ว่าพวกเราไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น
งั้นไปแสดงให้เขาเห็นกันเถอะ
ระวังนะ มีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนั้น
ฉันคิดว่าเกาะเอเวอร์มีดเป็นพื้นที่ปลอดภัยซะอีก มันคงจะปลอดภัยแค่ที่มูลคาเดลเท่านั้น พวกมันดูอันตรายพวกเราควรไปรออยู่ข้างนอก นายพูดถูกแล้วไปกันดีกว่า
มันปิดทางหนีของพวกเราแล้ว
พวกเราต้องสู้แล้วประจำตำแหน่ง
พวกเรายังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้
พวกมันเตรียมจะโจมตีอีกแล้ว วาเลระวัง โอ้ย
ไม่นะ
ตาของฉัน กาว มันเจ็บมากเลย ฉันมองไม่เห็น
ไม่มีทางให้หนีอีกแล้ว
พวกเราไม่น่าเข้ามาที่นี่เลย เป็นพวกเธอเองอย่างนั้นเหรอ ทำไมถึงทำอะไรบ้าละห่ำแบบนี้
ท่านอาจารย์ช่วยกาวด้วยนะคะ
หายเจ็บแล้ว ก้าวเจ้าไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับภารกิจของผู้กล้า ผมขอโทษครับอาจารย์ใหญ่ทั้งหมดเป็นความคิดของผมเอง
นี่
ยังดีที่บทเรียนนี้แลกกับดวงตาแค่ข้างเดียวนะเจ้าหนู และสำหรับเธอทั้งสองคน ถ้าอยากจะฝึกฝนมากขนาดนั้น ฉันก็ตามใจ ตามฉันมาสิ อย่าลืมทำแผลให้เขาและก็คอยดูแลเด็กที่น่าสงสารคนนี้ด้วย ถ้าอาการเจ็บมันกำเริบแล้วก็มาแจ้งฉันได้ทันที เข้าใจแล้วครับอาจารย์ใหญ่ พวกเธอจะไม่ได้เจอกันอีกนานเลยล่ะ ถ้ามีอะไรก็พูดกันซะตอนนี้ ฉัน
ให้เขาไปกับพวกเราด้วยไม่ได้เหรอคะ
นานแค่ไหนเหรอครับ อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า วัยรุ่นใจร้อนจริงๆ ต้องใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนเป็นผู้กล้า
หลายปีเลยเหรอคะ
แต่ว่า เพื่อนของเธอมีหลายสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ ฉันขอแนะนำให้เธอใช้เวลาเพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ หวังว่ามันจะช่วยทำให้เธอคิดได้ ว่าไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับภาระที่ไม่ใช่ของเธอ พวกนายอย่าลืมฉันนะ ไม่มีทางอยู่แล้ว
พวกเราจะตั้งใจฝึกให้เต็มที่เลย แล้วมันอาจจะใช้เวลาไม่นานนัก
ยินดีต้อนรับสู่เสนิทอะคาเดมี่สถาบันแห่งความรู้อันเก่าแก่ พวกเธอจะได้เรียนรู้ทุกสิ่งในการเป็นผู้กล้าที่แท้จริง
พวกเรารอเวลานี้มานานแล้วค่ะ
แล้วเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ครับ ตอนนี้เลย เอาละครับ เพราะการสูญเสียดวงตาของเพื่อนสนิท เด็กที่ถูกเลือกทั้งสองคนกำลังจะได้รับการฝึกฝนให้เป็นผู้กล้าที่แท้จริงสำหรับคลิปนี้เป็นตัวทดลองผู้ช่วยนักพากย์ของผมครับ ใจผมก็อยากทำต่อเหมือนกันแต่เกมมันเก่าแล้วครับ ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆอยากดูและอยากให้ทำต่อครับ คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ และจะขอบคุณมากๆครับ feedback บอกผมหน่อย ว่าควรใช้ผู้ช่วยนักพากย์แบบนี้ต่อไปไหม เล่นเกมให้สนุกและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ